สำหรับใครที่กำลังมองหาโต๊ะปรับระดับแบบพรีเมียมนะครับ ตัวจบแบบ Overall เลยเนี่ย ใช้งานได้ทุกประเภท ปรับระดับได้ใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชัน วันนี้ผมมีมาให้ทุกคนได้ตัดสินใจกันอีกหนึ่งตัวนะครับ โต๊ะที่อยู่ขวามือของผมตรงนี้นะครับ ที่วางอุปกรณ์เต็มอยู่เนี่ย นี่คือ Urbanize โต๊ะปรับระดับรุ่น Boost นะครับ โต๊ะจะสามารถปรับใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันมากๆครับทุกคน ตัวโต๊ะของเขาเนี่ยนะครับจะสามารถปรับระดับได้ถึง สาม โปรไฟล์ มีที่เก็บสายไฟมาให้ด้วยนะครับ รวมถึงมีลิ้นชัก บวกกับมี Wireless Charger มาให้ด้วยนะครับ ถือว่ามันคุ้มมากๆ และครบมากๆ Overall จริงๆสำหรับโต๊ะตัวนี้นะฮะ จะมีรายละเอียดยังไงลองไปชมพร้อมกันนะครับ เท้าความมันก่อนนะครับสำหรับ Urbanize เนี่ยเขาก่อตั้งโดยผู้ที่อยู่ในวงการเฟอร์นิเจอร์มากว่า สามสิบ ปีนะครับ โดยมีคอนเซปต์ที่เน้นในเรื่องของดีไซน์เป็นหลัก และยังคงการใช้งานของสินค้าที่ตอบโจทย์นะครับ มีตั้งแต่สินค้าเก้าอี้ทำงานไปจนถึงแขนจับจอเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจสินค้าจากทาง Urbanize เนี่ยสามารถหาข้อมูลกันได้แบบจัดเต็มนะฮะ เรามาเริ่มตั้งแต่จุดเด่นอย่างแรกกันก่อนเลยสำหรับโต๊ะตัวนี้นะครับ support Wireless Charger มาให้ด้วยตรงนี้เป็นจุดเด่นของโต๊ะตัวนี้ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะไม่ต้องไปหา Wireless Charger มาตั้งบนโต๊ะให้เสียเวลาเลยครับ ใช้งานบนโต๊ะได้เลยเรียกว่าตอบโจทย์มากๆ แล้วเขารองรับการชาร์จสูงสุดถึง สิบ วัตต์นะครับ ตัวโต๊ะจะทำการ built-in ลิ้นชักมาให้ด้วยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆอีกจุดหนึ่งเลย เพราะใครมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆหรือไม่อยากเสียเงินไปซื้อลิ้นชักเพิ่มเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆทำให้บนโต๊ะของเราก็จะมีพื้นที่ว่างมากขึ้นด้วย ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นด้วยนะฮะ มีรางเก็บสายไฟมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อรางจัดสายไฟมาเพิ่มเลย บอกเลยว่า overall จริงๆสำหรับโต๊ะตัวนี้นะฮะ ผมลองเอาปลั๊กเข้าไปวางข้างในแล้วนะครับ ได้แบบพอดิบพอดีเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่โดนใจก็ไปหาตัวเก็บสายไฟมาเพิ่มก็ได้ เพราะว่าพื้นที่ใต้โต๊ะเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ ตัวโต๊ะเนี่ยออกแบบมาเป็นโต๊ะแบบปรับระดับนะครับ Ergonomic Single Motor Two Stage นะฮะ เป็นมอเตอร์เดี่ยวที่ไม่สั่นเวลาปรับใช้งานนะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ยเวลาเราปรับใช้งานจะมีความ smooth มากๆ แล้วเสียงจึงเงียบมากๆครับทุกคน การปรับระดับของเขานะครับ range ในการปรับความสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรครับ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะยืนหรือคุณนั่งหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานทุกสรีระนะฮะ การใช้งานเนี่ยสามารถบันทึกความจำระดับความสูงได้ สาม โปรไฟล์ด้วยกันนะครับ ปกติในท้องตลาดทั่วไปก็จะเป็น สอง โปรไฟล์ใช่ไหม แต่ตัวนี้จัดเต็มให้เลยนะครับ เผื่อการปรับระดับจะได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนตัวที่แบบไม่สูงมาก หรือว่าจะเป็นคนที่สูงก็ตาม หรือว่าจะใช้งานกับหลากหลายคนอะไรประมาณนี้ เวลามาใช้โต๊ะแล้วมีหลายคนมาใช้โต๊ะตัวเดียวกันเนี่ย ก็สามารถปรับโปรไฟล์ให้เหมาะสมกับคนนั้นๆได้นะครับ ตัวโต๊ะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ เรียกว่าเพียงพอต่อการวางอุปกรณ์บนโต๊ะได้แบบสบายๆเลย หรือให้คนไปนั่งบนโต๊ะก็ยังสามารถทำได้เลยนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้นะฮะ วัสดุของตัวโต๊ะเนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ ด้านบนตัว top ของโต๊ะเนี่ยจะเป็น เอ็ม ดี เอฟ เคลือบเมลามีนครับ สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับทำให้ตัวโต๊ะมีความทนทานและใช้งานได้ยาวๆเลยครับทุกคน จุดเด่นสุดท้ายนะครับทางแบรนด์ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นเลยนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงเปิดตัวจะมีบริการจัดส่งฟรีแล้วก็ประกอบฟรีให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจโต๊ะตัวนี้นะครับในเขตปริมณฑลและกรุงเทพมหานครนะฮะใครสงสัยรายละเอียดส่วนนี้สามารถทักไปหาทาง Urbanize ได้นะครับ สีที่วางขายในท้องตลาดตอนนี้ที่วางขายจะมีสีขาวแล้วก็ตัว top เป็นลายไม้ เอ็ม ดี เอฟ แค่สีเดียวนะฮะการรับประกันของโต๊ะตัวนี้นะครับอยู่ที่ สาม ปีเต็มๆครับขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนของตัวโต๊ะนะฮะ ดีไซน์การออกแบบตัวโต๊ะนะครับแน่นอนว่าโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะปรับระดับนะครับเป็นแบบ Single Motor Two Stage นะฮะซึ่งหน้าตาตัวมอเตอร์ของเขาก็จะเป็นคล้ายๆสะพานเชื่อมกันสองฝั่งครับทุกคนเพื่อให้สามารถปรับระดับควบคู่กันได้การปรับใช้งานโดยรวมเนี่ยถือว่ามีความ smooth มากๆนะครับขึ้นลงได้แบบเนียนๆเลยไม่มีกระตุกหรือเสียงขึ้นลงให้รำคาญใจเลยครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่าเสียง test เนี่ยที่ผมทำการอัดมาให้ทุกคนฟังเนี่ยจะเป็นยังไงลองไปฟังกันนะฮะ ขนาดของตัวโต๊ะนะครับหน้าของตัวโต๊ะเนี่ยกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรลึก เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ขนาดโต๊ะตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ยุคปัจจุบันที่มีพื้นที่อาศัยเริ่มมีความจำกัดมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดหอพักหรือที่ที่ต้องการจัดสรรพื้นที่ให้เป็นระเบียบนะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรตัวนี้ก็คือขนาดที่กำลังพอเหมาะเข้ามุมได้แบบพอดีครับไม่กินพื้นที่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปจนใช้งานแล้วอึดอัดนะฮะ หน้าตาของตัวโต๊ะโดยรวมนะครับจะมีความหรูหรามากๆสวยๆเนียนตาเลยครับทุกคนขนาดจัดเข้ามุมนะได้แบบพอดิบพอดีนะครับทำมาเป็นสองโทนครับสีขาวในส่วนของตัวฐานแล้วก็เป็นลายไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับในส่วนของ top โต๊ะนะฮะ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ Wireless Charger ของเขาที่มีมาให้นะครับโต๊ะตัวนี้มี support มาให้ด้วยว่ากันตามตรงส่วนนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับมีไม่กี่ตัวที่ทำมาให้นะแล้วกำลังไฟของเขา support อยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับชาร์จได้แบบสบายๆครับแล้วพื้นผิวของเขาที่ทำมาคือเนียนเรียบมากๆโดยรวมคือดีมากๆครับจากที่ผมลองทดสอบนะครับใช้งานดูแล้วเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่แบบ fast charge อะไรขนาดนั้นแต่ตัวนี้จะสามารถใช้งานได้แบบเสถียรแบบมาตรฐานนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะฮะ ต่อมาส่วนของลิ้นชักครับถือว่าออกแบบมาพอดิบพอดีครับเก็บของได้พอประมาณบางคนมีคีย์บอร์ดสำรองสายเพิ่มเติมหรือว่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆวางของได้เพียบเลยนะครับปุ่มการเปิดปิดต่างๆนะครับจะมีตัวปรับระดับไฟฟ้ามาให้สามโปรไฟล์ด้วยกันนะครับปรับขึ้นลงได้อิสระเลย ซึ่งวิธีการปรับใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ ซ้ายสุดจะมีปุ่มปรับขึ้นลงครับ ก็ทำการปรับระดับตามที่ทุกคนต้องการ จากนั้นให้ทำการบันทึกค่าโดยการกดที่โปรไฟล์ค้างไว้ สาม วินาที มี สาม โปรไฟล์เลือกโปรไฟล์ใดโปรไฟล์หนึ่งนะครับ เมื่ออยากใช้งานโปรไฟล์นั้นก็กดเลือกใช้งานได้เลยสบายมากๆ แล้วเขาจะมีหน้าจอบอกระดับความสูงมาให้ด้วย ทำให้ง่ายต่อการใช้งานมากๆ เวลาเรากดปรับก็จะมีแบบ indicator บอกชัดเจนนะฮะ รางเก็บสายไฟนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นปัญหามากๆสำหรับสาย ergonomic ใช่ไหม แต่ตัวนี้เขามีที่จัดสายไฟมาให้แล้วครับ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเลย ทุกคนสามารถเก็บสายได้แบบ full option เลยครับ รวมทั้งตัวรางของเขาเนี่ยนะครับจะสามารถสอดปลั๊กพ่วงเข้าไปได้ด้วยนะ มันใหญ่มากๆเลย ซึ่งขนาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดคูณสิบห้าเซนติเมตรนะครับ โดยประมาณนะฮะ ฉะนั้นใครมีขนาดปลั๊กพ่วงที่ใหญ่กว่านี้ อาจจะฝากพิจารณากันนิดนึงสำหรับส่วนของอารางเก็บสายไฟหรือว่าช่องเก็บสายไฟตรงนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับสำหรับสาย ergonomic เนาะสังเกตได้นะครับส่วนใหญ่โต๊ะปรับระดับในตลาดเนี่ยก็คือจะเป็น top ไม้เกลี้ยงๆเลยแล้วก็ขาโต๊ะเลยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจะมีสายพันย้วยเยี้ยใต้โต๊ะเต็มไปหมดไม่เป็นระเบียบเลยครับทุกคนรวมถึงไม่มีที่เก็บของนะครับต้องวางระเกะระกะบนโต๊ะเต็มไปหมดแต่สำหรับโต๊ะ Boost ตัวนี้นะครับก็คือคำนึงถึง pain point ในส่วนนี้เป็นหลักนะครับเขาเลยออกแบบรางเก็บสายไฟมาให้แล้วก็ในส่วนของลิ้นชักมาให้เพื่อตัดปัญหาเรื่องของการที่ต้องมาซื้ออุปกรณ์แยกนะครับถ้าเกิดต้องไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้แยกอีกทีนะครับ สองถึงสามพัน เลยทีเดียวนะฮะทุกคน ถัดมาคือส่วนของวัสดุของเขานะครับด้านบนตัวนี้ตัว top จะเป็น เอ็ม ดี เอฟ ครับเคลือบด้วยเมลามีนจะสามารถกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วใครที่ชอบหน้าโต๊ะเป็นเนื้อไม้น่าจะถูกใจพอสมควรเลยครับทุกคนสวยมากๆนะฮะแล้วตัวขาโต๊ะของเขาจะเป็นโลหะเหล็กสั่งทำนะครับทำมาแบบกลมๆมีความมั่นคงและแข็งแรงมากๆนะฮะ ราคาของโต๊ะตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับและถ้าใครแจ้งว่ามาจากช่อง FAM Space นะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแค่ทักว่ามาจากช่อง FAM Space นะครับทุกคนไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะครับอย่าลืมแจ้งทางแบรนด์นะครับได้ลดตั้ง สี่พัน เลยนะทุกคนคุ้มๆเลยนะฮะ การแนะนำของผมนะครับส่วนตัวผมมองว่าโต๊ะตัวนี้มันคุ้มค่ายังไงครับขนาดหน้าโต๊ะเนี่ยมันจะพอดีมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบคูณเจ็ดสิบเซนติเมตรใช่ไหมครับก็จะยัดเข้ามุมได้แบบพอดีรวมทั้งฟังก์ชันเนี่ยผมว่ามันให้มาคุ้มมากๆเลยนะทุกคนมีลิ้นชักมาให้แค่นั้นไม่พอด้านหลังก็จะมีในส่วนของรางเก็บสายไฟมาให้ด้วยผมว่ามันคุ้มมากๆเลยนะทุกคนแล้วตัวฐานเนี่ยนะครับในการปรับของเขาเนี่ยก็เป็นแบบสามโปรไฟล์นะครับปรับขึ้นลงถือว่าเสถียรมากๆด้วยและเสียงเนี่ย smooth มากๆนะครับไม่มีเสียงรบกวนเลยนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาททุกคนว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มค่ากับราคาและสิ่งที่ได้รับอ่ะมัน balance กันนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะฮะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับรายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ในส่วนใต้คลิปหมดแล้วสั่งซื้อกันเยอะๆฮะสุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ